กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้ว ณ โรงเรียนที่มีชื่อว่า โรงเรียนประทุมวิไล ซึ่งโด่งดังเรื่องที่มีตู้น้ำที่ชอบดูดเงินแต่ไม่ปล่อยน้ำออกมา หรือจะตัวเงินตัวทองวิเศษที่บ่อน้ำหน้าศาลาพุทธก็ดี มีนักเรียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเป้ เป้เป็นนักเรียนที่เพียบพร้อมทุกอย่างยกเว้นเรื่องความสบายใจและการมีแฟน เป้มีสมบัติชิ้นสำคัญคือดินสอรุ่น Ultimate ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เรียกว่าสั้นๆว่าดินสอเทพเจ้า ดินสอเทพเจ้านี้มีความมั่นคงมาก แถมเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่อนุบาล ไส้ของเจ้าดินสอนี้ไม่เคยหักถ้าไม่ทำตกพื้น ยางลบยังอยู่ครบเพราะไม่เคยลบ และที่สำคัญมันไม่เคยหายหายหาย เพราะมันไม่เคยให้เพื่อนยืม
แกคือความแน่นอนและความภาคภูมิใจเดียวในชีวิตฉัน ในโลกที่พัดลมในห้องเรียนเบอร์สามชอบหมุนกลับหลัง ในโลกที่ข้าวไข่เจียวในโรงอาหารชอบมีเศษตะไคร่แถมมา มีแค่แกเท่านั้นที่มั่นคง
วันหนึ่งขณะที่เป้กำลังใช้ดินสอเทพขีดเส้นไม้บรรทัดในวิชาคณิตศาสตร์ เขาก็ได้หันไปเห็นโต๊ะเรียนตัวหนึ่งกำลังร้องไห้
เฮ้ยโต๊ะ นายเป็นอะไรอ่ะ ขาโต๊ะหักเหรอ
ผมไม่ใช่ขาหักแต่ผมพยายามจะเป็นโต๊ะที่ดี ผมพยายามจะทนทานต่อการแกะสลักชื่อแฟนของรุ่นพี่ ผมทนทานต่อการเป็นที่รองข่าวของเพื่อนที่ชอบนั่งไขว่ห้าง ผมอยากจะมั่นคงตลอดไปตามที่อาจารย์ใหญ่บอกแต่ดูนี่ดิ คำพูดของโต๊ะทำให้เป้นั้นเริ่มคิด จริงด้วย ขนาดโต๊ะยังมีความมั่นคงเลย แล้วดินสอเทพของฉันล่ะ มันจะไม่มั่นคงตลอดไปจริงเหรอ หลังจากนั้นนายเป้ตัดสินใจว่าต้องหาคำตอบจากคุณแม่บ้านซึ่งเป็นคนเดียวในโรงเรียนที่ดูเหมือนจะเห็นอะไรมาเยอะที่สุด คุณป้านั้นทำงานอยู่ในแดนหลังโรงเรียนหรือที่เรียกกันว่าห้องเก็บอุปกรณ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าจนกระทั่งเป้มาถึงตัวของคุณแม่บ้านซึ่งกำลังทำความสะอาดแปรงลบกระดานอยู่
คุณป้า ผมมาขอคำตอบครับ ในโรงเรียนนี้มีอะไรมั่นคงและแน่นอนบ้างไหมครับ ผมพยายามรักษาสิ่งของให้เหมือนเดิมตลอดไป แต่มันก็ มันก็ดูยากจัง
ทันใดนั้นคุณป้าก็ได้วางแปรงและกระดานลงและยิ้มให้เป้ด้วยรอยยิ้มที่เหมือนกาแฟโบราณที่เข้มข้นจนขมคอแบบสุดๆ
หนูเป้เอ้ย หนูถามคำถามที่โคตรจะอนิจจาจังเลยนะ
ทันใดนั้นเองแก๊งไม้บรรทัดเหล็กหน้าบึ้งก็พุ่งเข้ามาโอ้โหเริ่มปฏิบัติการปรับสภาพดินสอพวกเขาพุ่งไปที่ดินสอเทพของเป้แล้วก็ได้ทำสิ่งที่คาดไม่ถึงพวกเขาเริ่มรุมกระทืบดินสอของเป้จนมันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆ
ไม่นะ ดินสอของฉัน พวกแก หน่อยแน่
ฉันคงไม่ได้แค่นี้สินะ เราอยู่ด้วยกันมานานมากเลยนะ
ไม่ อย่าไปนะซูซี่ ถ้าเธอไม่อยู่แล้ว ผมจะใช้อะไรเขียนหนังสือล่ะ
ก็หาซื้อดินสอใหม่ได้แล้วสิวะเออ
ซูซี่ ไม่
คุณป้าแม่บ้านเดินเข้ามาหาเป้ที่กำลังเศร้า มือของป้าหยิบชิ้นส่วนของดินสอที่หักขึ้นมาทีละชิ้น
หนูเป้ความจริงแท้เดียวที่ครูบาอาจารย์ไม่เคยสอนในห้องเรียน มันคือคำว่าอนิจจายังไงล่ะ อนิจจาแปลว่ามันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงไป มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นดินสอเทพ โต๊ะเรียน หรือแม้แต่เมนูอาหารกลางวัน ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเลิกคิดว่ามันจะมั่นคงซะอนิจจานี่แหละ คือวิชาชีวิตที่หนูต้องเข้าใจ และหนูจะสบายใจขึ้นเยอะ ไปหาซื้อดินสอกดใหม่ซะ แล้วใช้มันให้มีความสุขก่อนที่มันจะหายไปอีกรอบ
ที่ป้าพูดมันก็จริง แต่ว่านะครับ ป้าอาจจะไม่รู้ว่าที่ป้าทำน่ะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมีโทษทางกฎหมายอะ
บะบะบากันนะแกแกจะทำอะไรนะหยุดนะ
อนิจจา หมายความว่า คำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงความสงสารสังเวช หรือตกใจ เป็นต้น